สวัสดีค่ะ พบเจอกับมิสโมอีกแล้วนะคะเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องเยอะซุยมิสโมนะคะเนาะวันนี้มิสโมก็ได้มาเที่ยวทะเลนะจ๊ะเนาะวันหยุดวันสุดสัปดาห์เนาะจ้ะเป็นวันอาทิตย์นะจ๊ะเนาะเบิ่งบรรยากาศไปกับมิสโมนะคะเนาะบรรยากาศทะเลที่อีกมันเป็นอีกหาดหาดหนึ่งที่มิสโมอยู่ใกล้กับเมืองเมืองนี้เนาะค่ะเนาะมันชื่อว่าเมืองปอนิเชจ้ะอยู่ภาคตะวันตกของฝรั่งเศสค่ะ เขตสี่สิบสี่จ้ะ เห็นผู้คนออกมาเล่นน้ำทะเลบ่ค่ะลูกเด็ก พากันออกมาเล่นน้ำทะเลเนาะจ้าเนาะสนุกสนานกันค่ะคลื่นก็แรงลมก็แรงอยู่นะคะก็บ่ถึงกับว่าสงบปานใดเนาะจ้าเนาะ เด็กน้อยบ่ย้านคลื่นเนาะค่ะเนาะพากันเล่นคลื่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามิสโมบ่ได้เล่นน้ำจ้ามันหนาวจ้า น้ำทะเลอยู่นี่หนาวเนาะค่ะเนาะบ่คือ น้ำทะเลอยู่นี่มันเย็นค่ะบ่คือบ้านเราเดะบ้านเรานี่น้ำทะเลบ่ค่อยบ่ค่อยเย็นเนาะค่ะเนาะร้อนเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่ลมแรงตอนนี้น้ำก็กำลังเริ่มขึ้นแล้วค่ะเห็นบ่จ้า เด็กน้อยพากันเล่นเวฟจ้า ชมมันชมบรรยากาศไปพร้อมมิสโมเนาะค่ะเนาะ คนหลายนะคะเนาะเบิ่งขึ้นไปทางข้างบนเนาะค่ะเนาะ หลายมากๆเลยค่ะมื้อนี้ แถบมิสโมอยู่นี่ มีหลายหาดค่ะทะเล ทะเลแอตแลนติกนี่เป็นหม้องที่มิสโมอยู่นี่มันสิกว้างมากๆเลยเนาะค่ะเนาะ หาดยาวค่ะหาดกว้างหาดยาวสุดลูกหูลูกตาจ้ะ ผู้คนก็สนุกสนานเนาะค่ะ ที่รัก มูดหน่อย I made video อืม บอก <laughs> บอกให้สามีเงียบออกจ้าจากจอวิดีโอนะจ้าเนาะ เห็นบ่ค่ะเห็นเด็กน้อยเล่นน้ำทะเลกันบ่ค่ะ สนุกสนานกันเนาะค่ะเนาะ ชีวิตของมิสโมอยู่ฝรั่งเศสค่ะก็บ่มีหยังมากมายค่ะหลังจากเฮ็ดงานก็ออก มาเที่ยวนอกบ้านจ้ะมาหาหอยมาเล่นน้ำทะเลจ้ะ อีกจักหน่อยมิสโมก็สิไปหาเห็ดจ้ะเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าฝนตกแหน่แล้วก็แดดแรงแหน่รู้สึกว่ามันอบอ้าวเนาะค่ะเนาะเห็ดก็เริ่มสิออกแล้วล่ะจ้ะ มื้อนี้แดดบ่ถึงกับแรงเนาะจ้ะแดดประมาณ ยี่สิบแปดองศาจ้ะมื้อนี้บ่แรงปานใดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่า มันมีลมจ้ะ มื้อนี้มิสโมกับเพื่อนๆก็ออกมาปิกนิกกันพร้อมเนาะจ้ะเนาะ หกเจ็ดคนจ้ะออกมาปิกนิกนำกันเนาะค่ะเนาะก็เฮ็ด หมู่เพิ่นหมู่ของมิสโมก็เฮ็ดผัดไทยมามิสโมก็เฮ็ดขนมจีนมาเนาะค่ะเนาะมารวมกันค่ะมีหยังก็กินอันนั้นเนาะค่ะเนาะ ชมบรรยากาศไปพร้อมมิสโมเนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะ อันนี้กลุ่มกับกลุ่ม <laughs> เพื่อนๆของมิสโมเนาะค่ะเนาะ ใช่ปะ <laughs> อันนี้ก็เป็นกลุ่มของมิสโมที่มาเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งล้อเล่นเวฟค่ะ เวลาเวลาคลื่นมาก็สิว่ายน้ำโต้กับคลื่นไปค่ะม่วนไปอีกอย่างเนาะค่ะเนาะเห็นบ่จ้า วิธีการเล่นน้ำของฝรั่งเนาะจ้าเนาะ เห็นบ่จ้าเห็นเห็นเวฟมาบ่เห็นคลื่นมาบ่ เขาเจ้าก็สิว่ายน้ำทวนลมไปจ้า
Tu veux rester, Nico, ou tu veux y aller? Peut-être y aller, ton délit. Ah ouais.
เพื่อนๆของมิสโมกลุ่มของมิสโมก็สิขอลากลับบ้านแล้วเนาะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเยซุยมิสโมด้วยนะคะเนาะ โอเคค่ะมิสโมสิขอลาไปแล้วจ้าสิกลับบ้านแล้วจ้าตอนนี้ห้าโมงแลงแล้วค่ะสิหกโมงแลงแล้วไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายวิลเลียมบ๊ายบายบ๊ายบาย เซรีน่าบ๊ายบาย เซรีน่าบ๊ายบาย โมต้องขอตัวขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ